สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ กางเกงลูกค้าเนี่ยมันเล็กนะคะ ลูกค้าให้ขยายเอวสองนิ้วนะคะ แล้วก็ขยายด้านข้างตรงนี้ลงมาจนถึงสะโพกหนึ่งนิ้ว ข้างละหนึ่งนิ้วนะคะ เดี๋ยวก็คือเราเลาะตรงนี้ออกนะคะ ด้านข้างสองข้างนะคะ แล้วก็เลาะขอบเอวออกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาต่อผ้านะคะ ขอบเอวให้ลูกค้าสองนิ้วนะคะ เดี๋ยวเลาะเสร็จมาดูกันนะคะอันนี้เราเลาะเสร็จแล้วนะคะ ขอบเอวนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ สองข้างเลาะมาถึงแค่นี้นะคะ ข้างนี้ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมผ้านะคะ ที่จะมาแทรกตรงนี้นะคะ กับแทรกที่ขอบเอวนะคะ เดี๋ยวขอไปเตรียมผ้ากันนะคะ อันนี้คือเอวกางเกงนะคะ ที่เราตัดออกนะคะ เพื่อจะมาต่อผ้า ก็ต่อชิ้นนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็ชิ้นด้านในอีกหนึ่งชิ้นอันนี้ตัดให้ไม่ตรงกันเพื่อเวลาเราเย็บนะคะ ผ้ามันจะได้ไม่หนานะคะ เราเตรียมผ้าไว้สองชิ้นนะคะ สำหรับด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ อันนี้เป็นผ้ายืดนะคะ ก็เลยรองผ้าข้างในอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้มันหนาขึ้น แล้วก็ยืดน้อยลงนะคะ ขอบเอวต้องใช้ผ้าหนานะคะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นผ้าที่เอาไว้แทรกนะคะ ด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเย็บกันเลยนะคะเรามาเย็บขอบเอวกันก่อนนะคะ ต่อเส้นด้านในอีกเส้นหนึ่งนะคะอ่าได้ประมาณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปรีดพับขอบให้เรียบร้อยนะคะ อ่าเก็บขอบให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขั้นตอนนี้มาเย็บผ้าที่ขยายด้านข้างนะคะ อ่าได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปโค้งริมให้เรียบร้อยนะคะ ด้านในนะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้คือผ้าที่เราต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้าง อันนี้ด้านใน โค้งริมเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า อีกข้างนึงก็เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาเดินทับคิ้วด้านนอกนะคะ ให้เรียบร้อยอ่าได้แบบนี้นะคะ อีกข้างนึงก็เดินเหมือนกันนะคะ นี่เดินให้ดูข้างเดียว อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ที่เราเดินทับคิ้ว ผ้าที่เราต่อด้านข้างไว้นะคะ สองข้าง อ่า นี่ด้านในนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเดินจากเย็บตัวขอบเอวกันนะคะ อันนี้คือขอบเอวที่เราต่อผ้าไว้นะคะ ด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ ไม่ให้ตรงกันเพื่อไม่ให้ผ้ามันหนานะคะ ทีนี้เรามาเย็บเลย ใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะอ่าได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บได้เลยอ่าได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาประกอบขอบเอวเข้ากับตัวกางเกงเลยนะคะ โดยใช้เข็มหมุดกัดไว้เหมือนเดิมนะคะกัดไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็เรามาเย็บได้เลย ขอบเอวนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่หูนะคะ เดี๋ยวเราเย็บหูเสร็จเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กางเกงที่เรา ขยายเอวนะคะ ด้านใน อันนี้ด้านนอก แล้วก็ มีการขยายสะโพกด้วยนะคะ โดยการแทรกผ้า สองข้างนะคะ เรียบร้อยแล้ว ได้แบบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ